สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ลูกสาวเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญก็เลยมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ ตื่นเต้นกับอาการเขามากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญกำลังจะออกไปหาลูกค่ะ อาบน้ำอาบท่า ตื่นแต่เช้า ตอนนี้ก็กำลังจะหารองเท้าใส่หาเสื้อใส่ ไปหาลูกแต่เช้า ลูกเข้าโรงพยาบาลเมื่อวาน ได้ข้อความจากพนักงานอาการไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ และตอนนี้ก็หนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องใส่รองเท้า หน้าหนาวแล้วค่ะหิมะ หิมะลง เมื่อวานก็ได้ไปเอารองเท้าหน้าหนาวขึ้นข้างบน ส่วนหน้าร้อนเราจะเก็บรองเท้าหน้าร้อนลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็เอารองเท้าหน้าหนาวขึ้นมา เอาไว้ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาว มันกินที่ค่ะ พอใส่เสื้อผ้าแล้วก็ร้อนเลย <laughs> ต้องรีบออก เดี๋ยวไปชมหิมะด้วยกัน หิมะกลางทางที่จะเดินไปนะคะ ถุงมือขาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนาวมากเลย ต้องเอาไปด้วย ไปค่ะเพื่อนๆ ไปเยี่ยมลูกด้วยกันให้กำลังใจลูกสาว กับแม่เพ็ญขอพรดีๆจากเพื่อนๆ ให้ลูกสาวหายวันหายคืนให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เมื่อก่อนนี่ไม่มีกุญแจเลย โอเคค่ะไปค่ะ หิมะค่ะเพื่อนๆก็เริ่มละลาย เพราะว่ามันเป็นหิมะแรกๆ มันก็จะละลายไวหน่อย เพราะว่าพื้นยังไม่เย็นพอค่ะ พื้นยังไม่แข็งพอ พื้นจะต้องแข็งและจะต้องเย็นลงถึงข้างล่าง เย็นมากๆ มันถึงจะเอาอยู่กับหิมะวันแรกค่ะ แต่อากาศน่ะ เย็นมันก็เลยละลายช้าหน่อย เมื่อวานแม่เพ็ญไปเยี่ยมลูกที่บ้านเขาที่บ้านพักเขาอยู่นานเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไปแต่เช้าด้วย แม่เพ็ญไปก็ไปนั่งร้องไห้ฟูมฟายเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ มันอยากจะทำอะไรแต่มันทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเขาไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ มันมันใจจะขาด เห็นลูกทุรนทุรายเขาไม่เจ็บธรรมดาเขาดึงผมตัวเองตีตัวเอง คือเขาเจ็บปวดจน ตาเขาถล่มทลายแล้ว โหตาเหลือกโอ้ย คือ มันเป็นภาพที่ ที่ สมเพช มาก ไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไง ไปอยู่ตั้งนานพยาบาลก็มาให้ยามาให้แล้วให้อีกให้แล้วให้อีกให้ถี่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ถี่ๆอาการเขาก็ ก็ยังดื้อยาแล้วก็ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เขาเป็นอย่างนี้มา หลายวันเลยค่ะ ทุกครั้งที่แม่เพ็ญไปเยี่ยมเขา ก็จะเห็นเขาอยู่ในสภาพนี้ ไปก็ไปนั่ง ร้องไห้ไปวัดมาก็จะเอาบุญไปฝากแม่ก็ ไม่รู้จะได้บุญหรือเปล่าเพราะว่าไปวัด เอ่อรอบสุดท้ายนี้ ไม่สบายค่ะปฏิบัติไม่ได้เต็มที่ มีอาการ ที่ แปลกมาก ทั้งปวดทั้งจะอ้วกทั้งสารพัดค่ะเพื่อนๆ โหมัน ปวดหัวแล้วอาการมันไม่ดี มันเป็นทั้งร่างกายเลยค่ะมันบอกไม่ถูก ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้บุญไปฝากลูกหรือเปล่าแต่ก็ได้ไปฝากเมื่อวานนี้ก็บอกเขา เขาเหมือนกับเขาไม่รู้เรื่องเลยค่ะเพื่อนๆ เขาไม่เหมือนเดิม เพราะว่า ตานี่เขาจะจะสับสน พนักงานก็มา พูดกับแม่เพ็ญมาให้กำลังใจ แต่ เขาก็ทำดีที่สุดเขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนอกจากจะให้ยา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 แล้วก็เช็คความดัน แล้วก็ตรวจเลือด แล้วเขาก็ตรวจเลือดแล้วก็ได้ ผลลัพธ์ว่าไม่มีเชื้ออะไรเลย แล้วไปโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ แล้วแม่เพ็ญก็ติดตามอยู่ตลอด พนักงานคนที่ติดตามรถโรงพยาบาลนั้น เขาส่งข้อความมาเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเวรแล้วนะ และให้คนใหม่ ส่งข้อความแล้วคนใหม่เขาไม่ส่งค่ะเพื่อนๆ และแม่และแม่เพ็ญก็ ส่งข้อความไปถาม คนที่ติดตาม รถโรงพยาบาล แล้วเขาก็เลยโทรไปบอกคนใหม่ให้ติดต่อแม่เพ็ญเพราะแม่เพ็ญรออยู่ เขาก็เลยได้โทรมาเมื่อคืน เขาบอกว่าเขาเพิ่งจะมาจากห้องฉุกเฉิน โอ้อยู่นานเลยค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าเขาเช็คนั่นเช็คนี่ เช็คหลายอย่าง แล้วเพิ่งจะกลับมาห้องแล้วเขาก็บอกห้องก็ได้คุยกันพักหนึ่ง แล้วก็บอกว่าอาการลูกก็เหมือนเดิมก็ไม่ดีขึ้น แล้วเมื่อเช้า ก็ส่งข้อความมาแต่เช้าบอกว่า อาการเขาไม่ดีขึ้น ให้ยาแก้ปวดก็แล้วให้ยานอนหลับก็แล้วเพราะว่าแม่เพ็ญคุยกับเขาบอกว่าให้ถามหมอดู หมอจะว่ายังไง ต้องให้ยานอนหลับเพราะว่าลูกต้องนอน ลูกไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้ว เขานอน ตีหมอนตีตัวเองดึงผม คือเขาจะทำอยู่อย่างนั้นนะคะ ตามข้อมือที่แขนเขาด้วย ช้ำแดงช้ำหมดเลยค่ะเพื่อนๆเพราะเขาตีตลอดตี มือตัวเองกับหมอน แล้ว ทั้งแดงทั้งช้ำ เขาไม่รู้ตัว เขา จะรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าแม่ไปหาเขาเมื่อวานเขา ไม่ทักทายอะไรเลย แต่เวลาแม่เพ็ญก้มไปใกล้ๆเขาเขาก็ ดึงผมแม่อยู่นะคะ แต่ความจริงน่ะเขาไม่ตั้งใจดึงแต่มือเขาจะงออยู่อย่างนี้ แล้วเขาเอามือมาตีที่หัวแม่เพ็ญแล้วเขาก็ เกาะแม่เพ็ญ เกาะผมไปอัตโนมัตินะคะก็เหมือนกับ ว่าเขาดึง แต่ลึกๆน่ะแม่เพ็ญคิดว่าเขาจะรู้อยู่ว่าแม่เพ็ญไปเยี่ยมเขา ที่นั่นแต่เขาไม่มี control เพราะว่าเขาเจ็บมาก เมื่อวานนี้นั่งร้องไห้จนตาบวมไม่รู้จะทำยังไง พนักงานก็เดินเข้าเดินออก ระยะสั้นๆที่แม่เพ็ญ อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวให้ยาเดี๋ยวให้ยาไม่มีอาการดีเลย และแม่เพ็ญบอกว่า เขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนหลายคืนแล้วจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะต้อง ต้องเอ่อ ติดต่อหมอ แล้วพยาบาลที่นั่นเขาก็บอกว่าเขา กำลังติดต่อหมอ ได้โทรไปหาหมอแล้ว รอโทรศัพท์ให้หมอโทรกลับมา โทรศัพท์โทรกลับมา ทีนี้ก็ เอ่อเรียกรถโรงพยาบาลค่ะ เรียกรถคนป่วยมารับ พอเรียกรถคนป่วยมารับเขาก็จะพาลูกสาวนี้ไปเอากระดาษสำคัญ หรือกระดาษมอบตัวหรือว่าลายเซ็นของหมอเขาจะมีหมอประจำตัว แล้วก็จะเลยไปที่โรงพยาบาล ไม่ไปนอนไม่หลับค่ะเมื่อคืนนี้ นอนหลับอยู่ค่ะแต่ตอนแรกๆอ่ะต้องใช้เวลา เพราะว่า ไม่เป็นคิดค่ะ คิดมากที่เห็นภาพลูก ก็ ร้องไห้ แล้ว แม่เพ็ญก็กั้นไม่อยู่นะแล้วคุณแฟนแกก็ มาโอบค่ะ แกก็ถามบอกว่าถ้ามีอะไรช่วยได้ฉันก็จะช่วย แม่แม่เพ็ญบอกว่าไม่มีอะไร ไม่มีไม่มีอะไรที่จะให้แกช่วยหรอก เพราะว่า แค่นั้นก็พอแล้วค่ะแกเห็นแม่เพ็ญร้องแกก็ไม่สบายใจแล้ว แล้วเมื่อคืนก็ นอน นอนแล้วก็ออกมา เอากระดาษนึกถึงสภาพลูกสาวเห็นภาพลูกสาว ทำไมมันจะทรมานถึงขนาดนี้เขาใช้เวรใช้กรรมมาตั้งแต่เกิดแล้ว ควรจะ หมดควรจะละสังขารได้แล้วไปเมื่อวานก็ไปนั่งคุยกับเจ้ากรรมนายเวรบอกไม่ต้องจอง กรรมจองเวร น้องจูลี่แล้วนะ เพราะว่าจองกันมานานแล้ว เดี๋ยวมันจะบาป ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกบอกกับกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นพูดสารพัดคุยสารพัดเลยเหมือนคนบ้าเลยเมื่อวานนี้ แล้วพนักงานก็ ผ่านเข้าไปในห้องก็เห็นแม่เพ็ญนั่งพูด กับลูกสาวอยู่คนเดียวลูกก็ดิ้นดองแดงดองแดง เขากระเสือกกระสนนะคะเพื่อนๆ เขาทุรนทุรายอยู่ตลอดเวลาเลย ตาเหลือกตาลานอยู่นั่นแหละ ทีนี้สุดท้ายก็รถมารับ มารับแม่เพ็ญก็ไม่ได้ตามมาหรอกค่ะเพราะว่ามีคน ดูแลเขาเป็นพี่เลี้ยงประจำตัวเขาตามมาที่โรงพยาบาลมาส่งที่โรงพยาบาลแม่เพ็ญก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านแม่เพ็ญกำชับก่อนบอกว่ายังยังไงก็ต้องส่งข่าวอยู่ตลอดเวลา แม่เพ็ญอยากจะรู้ วันนี้ก็ออกมาแต่เช้าค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะ มาเยี่ยมลูกจะได้อยู่กับลูกนานๆแล้วอีกอย่างนึงแม่เพ็ญกลับว่าจะ ไป ไปเ เผา คนไทยด้วยกันที่เขาเสียชีวิตที่นี่ เมื่อไปวัดเมื่อคราวที่แล้ว เพื่อนคนไทยด้วยกันบอกว่าให้ไปงาน เผาน้องหน่อยนะรู้จักอยู่แม่เพ็ญก็จะไปแต่ทีนี้ มันไปไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าลูกสาวนอนที่โรงพยาบาลมันเป็นช่วงเวลา เดียวกันที่แม่เพ็ญมาเยี่ยมลูก ก็เลยมาเยี่ยมลูกก่อนค่ะ แล้วไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้แต่งตัวสีดำหรือว่าสีขาวมาด้วยแม่เพ็ญใส่เสื้อผ้าธรรมดาถ้าไปอย่างนี้ก็อาจจะเป็นการ ไม่ให้เกียรติ เขาก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเวลากับว่าจะผ่านไป พอดูเสื้อผ้าว่าเออตัวเองก็ ลืมใส่สีดำมา เล็กอย่างหนึ่งไม่เป็นไม่อยากจะใส่สีดำค่ะ ชอบสีขาว ถึงจะเป็นงานศพก็จริงแต่ชอบใส่สีขาวค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเพราะว่านี่ก็ ถึงโรงพยาบาล ทางเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลมองเห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปดูอาการลูก ว่าเป็นยังไง กลับบ้าน เราฟังข่าวลูกสาว กลับบ้านค่ะเพื่อนๆเราฟังข่าวลูกสาวเพราะแม่เพ็ญก็ อยู่หลายชั่วโมงเลยค่ะเขาเดี๋ยวคุยกันข้างนอกมาอยู่กับลูก ตั้งแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆ พอเที่ยงก็ มี พยาบาลมารับลูกสาวจะเอาไปเข้าห้อง เข้าห้องตรวจ สแกนนะคะ เขาจะฉีดสีใส่ร่างกาย แล้วก็จะสแกน แต่ต้องวางยาสลบ เพราะว่าเขา ชักดิ้นชักงอกระโดด อยู่ตลอดเวลา อย่างที่เห็นนะคะ เขาส่งเสียงคือไม่ใช่เสียงร้องไห้แต่เสียงเหมือน เสียงทุกข์ทรมานนะคะเพื่อนๆ อืม ไม่รู้จะอธิบายยังไงแม่เพ็ญไม่มีกระจิตกระใจที่จะถ่ายเขาหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาปวดมากและเป็นภาพที่มันไม่สวย ไปก็มีอะไรก็มีแต่นั่งร้องไห้ข้างเตียงลูกสาว โอ้โหลื่นมากเลย เดี๋ยวให้ดูถนนค่ะ ถนนลื่นมากเลยเดินยาก ต้องเดินข้างถนนแล้วก็คลำๆไป ขนาดคนประเทศเขายังลื่นเลย ประเทศเราเนี่ยเดินบนน้ำแข็งไม่เป็น ก็ต้องเดินค่อยๆเดิน ลูกสาวดิ้นทุรนทุราย ให้ยาแล้วก็ให้ยาอีก เหมือนเมื่อวานนี้เลยค่ะให้ยาแล้วก็ให้ยาอีก แล้วกว่ายาจะออกฤทธิ์ ก็ใช้เวลานานตอนนี้เขาก็ ไปเข้าห้องแล้ว จะรอฟังข่าวเขา โอ้แม่เพ็ญไม่มีกระจิตกระใจที่จะพูดเลยค่ะเพื่อนๆพูดวกไปวนมา เพราะว่าต้องดูทางด้วยถนนลื่นมากๆ แล้วก็ คิดหลายอย่าง โอ้ย โอ้เดินยากมากเลยถนนถนนเป็นน้ำแข็ง โอ้ยเดินลำบาก นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำแข็ง เดินลำบากโอ้ ต้องเดินทีละก้าวเล็กๆค่ะ ตกลงไม่เป็นอ่ะไม่ คือ พูดไม่ออกเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนที่นั่งที่โรงพยาบาล นั่งพักหนึ่งก็ร้องไห้นั่งพักหนึ่งก็ร้องไห้เพราะว่ามัน ดูสภาพ ที่ลูกสาวทุรนทุรายไม่ไหวเพราะเขาทุรนทุรายมาก เขาเจ็บ ชักด้วยความเจ็บปวด อยู่ตลอดเวลา พอให้ยาไปแล้วหมอก็ไม่อยากจะให้เขาบอกว่า ตัวแค่นี้กิโลเท่านี้แล้วเขาให้ยาเกินกำลังแล้ว ถ้าให้ยามากกว่านี้ หัวใจเขาอาจจะหยุดเต้นไม่ทำงาน หมอเขาก็ก็ระวังเหมือนกัน กลัวว่าหัวใจลูกจะหยุดเต้นเพราะว่า ให้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เกิดเป็นอะไรไป หมอเจอความผิดอีกค่ะเพื่อนๆเขาก็ระวังเหมือนกัน เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็ทำงานแบบระวัง ถ้าเกิดไม่ระวังเขาก็จะได้รับความผิด เขาก็ไม่อยากจะให้ยาแรงๆแต่ก็เพิ่มทีละนิดทีละนิดค่ะ ทีนี้มันไม่ work ค่ะ ยามันไม่ออกฤทธิ์หรือว่าออกฤทธิ์ มันไม่พอ เขาก็นอนดิ้นอยู่อย่างนั้นพูดไปแล้วถ้าเป็นไข้ไม่สบาย เราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตหรอกค่ะหมอเป็นเจ้าชีวิตเรา ความรู้สึกนี้ไม่เป็นมีตั้งแต่มาโนเวย์ใหม่ๆอยู่แล้วค่ะ แต่ก็เข้าใจเหมือนกันว่าหมอเขากลัวความผิดมาก ไม่เป็นก็เป็นนั่งร้องไห้ตาปูดตาบวมสงสารลูก แล้วก็ส่งข้อความ ไปที่เมืองไทย ไปหาคนที่อาจจะช่วยลูกสาวได้ แล้วก็ส่งวิดีโอไปให้เขาดู ถ่ายคลิปสั้นๆแล้วก็มีป้า ที่แม่เพ็ญเคยไปอยู่กับเขาตอนที่อยู่เมืองไทยอะค่ะ ไปพักอยู่ที่นั่นเขาบอกว่าเขาจะไปหาหลวงพ่อ ไปถามหลวงพ่อ ให้คำ แนะนำ ว่าจะให้แม่ทำอะไรได้บ้างมีข้อแก้ไขอะไรได้บ้างถ้าเกิดว่ามีข้อแก้ไข แม่เพ็ญก็จะทำ ไปขอขมากรรมหรืออะไรยังไง ก็ขอให้หลวงพ่อบอกให้ได้ แม่เพ็ญก็บอกว่าถ้าเกิดว่าให้ซื้อนั่นซื้อนี่ที่เมืองไทยมันมีพร้อมที่นี่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน ถ้าเกิดมีพิธีตีตองอะไร เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะถามหลวงพ่อแล้วก็จะจัดการเองที่นั่น ส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็รูปของเขา ให้แม่เพ็ญก็ทำแล้วค่ะ เผื่อที่จะช่วย เพราะว่าเวลามันจนปัญญามามันหาทางออก ไม่ได้ มันก็หาทางออกทั้ง ทั้งทางหมอและทางบุญ แม่เพ็ญก็ไปนั่งอธิษฐานอยู่ตั้งนาน ไม่รู้จะอธิษฐานยังไงแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกลับไปบ้านแม่เพ็ญก็จะไปจุดธูปบอกบรรพบุรุษแล้วก็บอกเจ้ากรรมนายเวรให้ละสังขารลูกสาวของข้าพเจ้าซะ ให้เขาอยู่อย่างมีความสุข เขาใช้เวรใช้กรรมมามากพอแล้ว นี่ก็รู้สึกว่าปวดท้องค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญไปนั่งร้องไห้ตั้งนาน มันลงท้อง มันขึ้นเส้น เส้นประสาทเส้นคอ มันมีความรู้สึกยุบยิบยุบยิบเลยค่ะเพื่อนๆ เวลามันคิดมาก เวลามันเครียด แล้วมันก็จะเป็นความเครียด เขาเรียกว่าความเครียดลงท้อง หรือว่าความเครียดขึ้นประสาทอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็น เดี๋ยวนี้สังเกตเป็น เมื่อก่อนนี้สังเกตไม่เป็นก็ไม่รู้สาเหตุ ก่อนแม่เพ็ญจะออกมานี้ เขาก็ให้ยาแรงๆ อีกชุดหนึ่ง แล้วก็ให้อยู่ได้นานๆ เสร็จแล้วก็มีพยาบาลมารับไป แม่เพ็ญก็เดินออกมานี้แหละค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณพรดีๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เพื่อนๆให้พรลูกสาว ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ โดยเฉพาะลูกสาวต้องการความช่วยเหลือและกำลังใจ ขอพรดีๆให้ลูกด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนที่แม่เพ็ญนั่งข้างเตียง ลูกสาวที่โรงพยาบาลก็ได้ติดต่อที่เมืองไทยเขาบอกว่าให้แม่เพ็ญจุดธูปเก้าดอก แล้วก็ดอกไม้ แล้วแม่เพ็ญก็จุดค่ะ จุดเสร็จแล้วแม่เพ็ญก็นั่งอธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรละสังขารลูกสาว แล้วให้ลูกสาวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ เขาแนะนำในทางที่ดีมาแม่เพ็ญเอาหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำทุกอย่าง ขอบคุณที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่เพ็ญและลูกค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองเจอกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ